สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กับช่องเอาเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะยามบ่าย พูดถึงเรื่องฟรีปั้มงานฟรีปั้มคลัทพัดลมก็มา โตโยต้าพรีรันเนอร์เครื่อง 3,000 นะฮะ ส่วนมากรุ่นนี้ฟรีปั้มเสียง่ายเพราะว่า รถไป บวกกับชาวบ้านช่องเข้ามา อาการของฟรีปั้มรั่วนะครับ นี่ นะครับ เวลามันรั่วที่ผมบอกเวลามันรั่วมันจะรั่วแล้วมันสาดนะ นี่คือฟรีปั้มรั่ว เติมเข้าไปก็รั่วเติมเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็รั่วเนี่ยนะครับ สาดเต็มเลย แต่ตรงนี้ก็คงเช็ดถูไว้ล้างไงแต่ อันนี้มันอยู่ข้างบนไงล้างได้อันนี้มันอยู่ด้านล่างไงไม่หมุนไม่หมุนด้วยพัด แล้วตรงนี้จะเยิ้มเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับนี่คือของฟรีปั๊มรั่วนะครับ คลัทพัดลมมีปัญหา ก็จะหมุนไม่เอื่อยนะครับหมุนไม่แรงเพราะมันจะหมดแล้ว นี่ครับการออกแบบไม่เหมือนกันนะอีซูกับโตโยต้า นี่ อันนี้ของติดรถอันนี้ของอันใหม่ลูกค้าซื้อมาให้มือสอง ครับของ เก่าถอด นี่รอยไม่มีรอยเลอะเดิมเดิม นี่ครับ 1,800 บาท เพราะว่าไงไหม ของใหม่ โคตรแพงอะโตโยต้า เนี่ยแค่เนี้ยโคตรแพง กี่พันวะของใหม่
นะ
กี่พัน จำได้ป่ะ 6,000 ถึงไหม
ทั้งชุดมาไม่รู้
เนี่ย ไม่ของใหม่อ่ะ
ของไม้ทั้งชุดเบอร์ศูนย์อ่ะ
เบิกศูนย์เท่าไหร่
เบอร์ศูนย์ประมาณ6,000อ่ะ
ประมาณ 6,000 แต่ถ้าอีซู 2,000 กว่าบาทเกือบ 3,000 ของแท้ <laughs> ความเหมือนที่แตกต่าง ใหญ่กว่าด้วยอันนี้ใหญ่กว่านะ เอา เนี่ย ยี่ห้อมีชื่อเสียงอย่างนี้แหละแม่งของแพง ทำน่าจะขายราคาที่แบบคนเขาจับต้องซื้อได้อะนะ ไม่รู้ใช่ไงหาฮีโร่ขับก็ไม่มีจะขายแล้วฮีโร่น้อย <laughs> อย่าขับรถยิ่งใหม่ยิ่งแพง ไว้ซื้อฟอร์ไว้กูซื้อฟอร์จูเนอร์เหรอกูซื้อเอเวอเรสต์ดีกว่าไม่ซื้อหรอกไอ้สัสออกมาอย่างแท็กซี่ไอ้เหี้ยออกมาเต็มเลย ออปชั่นก็กักกักที่ผาย โคตรกักเลยอะ สู้ฟอร์ดไม่ได้ ตอนนี้นะ ขวัญใจขวัญใจขวัญใจยันแม่เว้ยขวัญใจรถสไลด์ <laughs> นะเดี๋ยวเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนอันนี้ใส่ ของมือสอง นะครับ ต่อให้เราเติมน้ำมันไปไงเดี๋ยวมันก็รั่วเนี่ยเห็นไหมมันรั่วหมดแล้ว อะไรที่มันควรเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับอย่าเหนียวให้มาก นะฮะ อย่าคิดว่าใส่ไปก่อนใช้ไปก่อนนะ ของสำคัญนะครับเครื่องพังนี่หลายหมื่นนะครับอันนี้ของใหม่ก็ 6,000 นะของมือสองก็ 2,000 ไหม 1,800 1,500 2,000 นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะสภาพดีๆอ่ะถ้าถอดจากเครื่องแบบว่า ไม่ได้ช้ำไม่อะไรก็ใช้ได้นะนี่ไม่มีรอยรั่วนะครับ ถ้าล้างมันจะอีกแนวนะถ้าเขาล้างถ้าล้างมันจะไม่สภาพแบบนี้นะ ส่วนมากเวลาล้างขายไม่ค่อยได้แล้วต้องเนี่ยมาสภาพแบบเนี้ย จริงๆนะก็เนี่ยแถมพัดลมมาให้ด้วยเนาะ ถ้าได้พัดลมแจ๋วเลยใบพัดลมแท้ๆมันแพงนี่
เราก็ถามเหมือนกันเอาพัดลมอ่ะ
ใบพัดลมแท้ๆแพงนะของใหม่อ่ะ แต่เนี่ยของแท้เหมือนกัน เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วก็ใส่นะครับ อ๋อเปลี่ยนใส่เรียบร้อย เดี๋ยวจะสตาร์ทนะครับ เฮ้ยไปสตาร์ทรถดิ เร่งเนี่ย เร่งตั้ง1,000 1,500เร่งเครื่องอ่ะเร่งตั้ง1,000 1,500 รอบอ่ะได้ยินไหมเนี่ย เนี่ยน่ามันจะแรงนะ เร่งอีกหน่อยเร่งหน่อย เร่งนิ่งๆเนี่ยเร่งให้มันนิ่งๆหน่อย เนี่ยมันจะเบาแล้ว เนี่ยครับการทำงานปกติ เบา เบาเบา เนี่ยมันจะเบาลงนะครับ เนี่ยเดิมๆมันจะเป็นงี้แหละรถอ่ะมาใหม่ๆป้ายแดงผมก็หมุนเล่นเงี้ยครับ นะเดี๋ยวเวลามันร้อน หรือว่าแอร์ทำงานแล้วเราเร่งรอบนะมันจะหมุนแรง เนี่ยอันนี้ใส่ถุงมือนะ มือเพียวๆนี่เจ็บ ถ้าพัดลมมันไม่ตัดรอบนะครับเวลาเราวิ่งเราใช้งานมันจะกินน้ำมัน รำคาญพัดลมแล้วก็เสี่ยงใบแตก ครับ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติของฟรีปั้มที่ทำงานแบบปกติสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเวลาร้อนๆเนี่ยมันจะจับไม่ได้หรอก เดี๋ยวไปเร่งเครื่องแล้วร้อนหน่อย นี่ก็มาร้อนๆอยู่แล้วแหละเครื่องอะร้อนแต่เปลี่ยนพัดลมใหม่เปลี่ยนฟรีปั้มใหม่เดี๋ยวสักแป๊บนึงมันก็แรง เปิดแอร์ด้วยนะ เปิดแอร์นะ ใบพัดลมมันใหญ่นะครับแค่เอามืออังเนี้ยลมมันก็ดูดเข้าแล้ว มันก็ดูดเข้าแผงแล้ว ถ้าแผงตันหม้อน้ำตันน่ะแผงตันขี้ฝุ่นเยอะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบายความร้อนนะ อันนี้ก็จะหมุนแรงตลอด แต่มันก็จะแรงไม่เท่ากับที่เราใส่น้ำยาฟรีปั๊มไว้เยอะๆนะถ้าใส่เยอะมันก็จะหมุนแรงตลอดนะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุผู้สูงวัยขับรถตามหมู่บ้าน ใส่เยอะเอาไว้ <laughs> ครับเร่งทีเดียวฝุ่นตะเร็วฝุ่นกระจายอ่ะ ถ้าคนแก่ได้อยู่ชอบพัดลมแรงๆ แล้ววัยรุ่นนะไม่ชอบหรอก กินกำลังเครื่อง นี่แหละเฮ้ยแต่มันเปิดแอร์อยู่เร่ง แต่เปิดแอร์เดี๋ยวแรงดันมันนั่งกลับ ตัวนี้เป็น pressure แอร์นะเฮ้ยมึงเอามือดันไว้ก่อน หยุดไว้ หยุดไว้นะ เปิดแอร์อยู่นะนี่แอร์ทำงานอยู่นะ เดี๋ยวสักพักนะครับมันจะตัด ระบายไม่ได้นะตอนนี้คือแผงแอร์มันระบายไม่ได้ ไอเนี่ยมันจะตัด มันจะสั่งตัด เนี่ยเราไปดูแอร์ในรถเย็นไหมล่ะ แอร์ในรถเย็นไหม มันจะมีวาล์วบายพาสอยู่ข้างหลังนี่นะมันจะพ่นออกเลย ยังไอ้น้ำเย็นตอนแรก ถ้าแรงดันเกินเนี่ยตัวนี้มันก็จะตัดนะครับ ปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันพ่นออก เห็นป่ะหมุนแรงเลย เห็นป่ะถึงจังหวะทำงานเนี่ยห้ามไปแตะแล้วนะ
อืม
ห้ามแตะนะแตะไม่ได้เลยนะ
เนี่ยร้อนเลย
เนี่ยหมุนแรงแล้วเห็นป่ะหมุนแรงเลย เนี่ย พอมันระบายได้เดี๋ยวมันก็จะหมุนเรื่อยๆลองเหยียบคันเร่งหน่อยเหยียบคันเร่งหน่อยแล้ว มันจะฟู่เลยแล้วมันก็จะเบาลง เนี่ยเบาแล้วนะเนี่ยเริ่มเบาแล้วเนี่ย เริ่มเบาแล้ว มันจะทำงานสลับไปเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าพัดลมใบมันใหญ่ไม่จำเป็นต้องให้มันหมุนแรงแบบโอ้โหแบบกระหน่ำ summer sale อะไรงั้น นะฮะอันนี้การทำงานของพัดลมนะครับ ที่ ใครๆก็ส่วนใหญ่ก็ ยังไม่ค่อยมั่นใจไงว่าสรุปแล้วมันดีหรือไม่ดีเอาง่ายๆสตาร์ทตอนเช้าอ่ะ ถ้าสตาร์ทตอนเช้าหรือว่าเครื่องเย็นๆเนี่ยแล้วมันไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยพัดลมหมุนไม่แรงเลยอันนั้นแหละครับคือ ฟรีปั๊มมีปัญหานะฮะ ถ้าไม่รั่ว ก็ หมดสภาพนะครับฟรีปั๊ม ก็ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับงานเปลี่ยนฟรีปั๊ม คลัทพัดลมนะฮะวีโก้พรีรันเนอร์นะครับ เครื่อง 3.0 นะครับผม ระหว่าง ของโตโยต้า รั่วๆอย่างนี้ กับของอีซูนะครับ ออกอีซูเหอะรถอ่ะ ออกอีซูพี่น้อง อะไหล่โคตรถูกเลย ของแท้เหี้ยนี่โคตรแพงเลย <laughs> นะฮะของเทียมก็ใช้ไม่ได้เรื่องนะครับ ของแท้เท่านั้นถึงจะใช้ดีครับ มั่นใจได้นะครับ ของแท้ของแท้ นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ อู่สุพจน์ออโต้สวิตนะฮะ 0929712788 นะครับผม ทานข้าวอร่อยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ